สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเช็คพลังงานดวงสำหรับใครที่ผ่านเข้ามาดวงดีดวงเปิดแก่กันนะคะ ขอสามใบพลังงานภาพรวมนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณว่าคุณได้ควีนเหรียญนะคะ ในช่วงนี้มีเกณฑ์บ้านให้โชคบ้านให้ทรัพย์นะคะ มีเกณฑ์จะได้สั่งของที่เป็นราคาแพงนะคะ ของมียี่ห้อนะชอบใช้ของแบรนด์เนมนะสำหรับคนที่เข้ามาดูนะ ช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้เงินนะคะ มีเกณฑ์จะได้เงินนะ ใบที่สองไพ่ The Death นะ มีเกณฑ์การได้เดินทางนะคะ ทิ้งจากที่เดิมจบจากที่เดิมและไปเริ่มต้นที่ใหม่ มีใครอยากจะออกงานหรือมีเกณฑ์การเดินทางหรือได้เปลี่ยนแปลงจากที่เดิมแล้วไปเริ่มต้นที่ใหม่นะคะ ดีกว่าเดิมนะคะ ดีกว่าเดิมแน่นอนนะไพ่ขึ้นมานะคะว่าช่วงนี้คุณอยากปลีกวิเวกนะ อยากศึกษาอยากเก็บตัวนะคะ ไม่ค่อยมีเพื่อนมากนะในช่วงนี้กลัวเพื่อนมายืมตังค์หรือเปล่านะคะ ช่วงนี้บอกเลยว่าเก็บตัวนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะ เป็นนักวิชาการตัวยงเลยนะคะ เรียนรู้ดีหัวไวนะ จบแบบปริญญาโทเลยนะคะอ่าใครที่เข้ามานะ บอกเลยว่าดวงดีดวงเปิดนะคะ มีเกณฑ์การได้ไปศึกษาเล่าเรียนต่อนะคะ เป็นคนที่จบสูงที่สุดเลยนะคะ ในตระกูลก็เป็นได้นะ โชคดีดวงดีนะจ๊ะ